สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง one one Asia มาติดตามความก้าวหน้าของไทยในการผลิตรถไฟฟ้ากันบ้าง ล่าสุดนะครับมทร.อีสาน วิทยาเขตขอนแก่นและบริษัทช.ทวีจำกัด ได้มีการทดสอบรถไฟฟ้ารางเบาหรือ LRT แล้ว หวังเป็นต้นแบบระบบขนส่งและเตรียมประเดิมสร้างในเส้นทางเมืองขอนแก่น เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2566 มีรายงานว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น หรือมทร.อีสาน วิทยาเขตขอนแก่น และบริษัทช.ทวีจำกัดมหาชน ทำการทดสอบการขับเคลื่อนขบวนรถไฟฟ้ารางเบาหรือ LRT หวังเป็นต้นแบบระบบขนส่งสาธารณะ โครงการนี้เป็นโครงการวิจัยและพัฒนาต้นแบบระบบรถไฟฟ้ารางเบาและชิ้นส่วนอะไหล่ที่ผลิตภายในประเทศไทย เพื่อต่อยอดไปสู่การผลิตในภาคอุตสาหกรรม โดยมีทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น และบริษัทช.ทวีจำกัดมหาชน เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับโครงการรถไฟฟ้ารางเบา LRT จังหวัดขอนแก่นที่กำลังจะดำเนินการก่อสร้างเส้นทางวิ่ง รวมทั้งการพัฒนาพื้นที่บริเวณรอบสถานีหรือ TOD ตลอดทั้งโครงการรถไฟฟ้ารางเบาในเส้นทางสำราญท่าพระจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนระบบรางเบาสายเหนือใต้ต้นแบบในเมืองภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น ซึ่งดร.ไพวันเกิดตรวจคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นในฐานะหัวหน้าโครงการวิจัยเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าโครงการระบบรถไฟฟ้ารางเบาที่ผลิตชิ้นส่วนทั้งหมดสามารถผลิตได้ภายในประเทศ ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนและนักวิจัยทั้งในและต่างประเทศโดยต่อยอดมาจากงานวิจัยที่มีอยู่เดิมให้ได้ชิ้นส่วนสำคัญ สำหรับการผลิตในระดับอุตสาหกรรมได้แก่โบกี้สำหรับรถไฟฟ้ารางเบาชนิดพื้นต่ำตัวถังสำหรับรถไฟฟ้ารางเบาชนิดพื้นต่ำมอเตอร์ลากจูงอินเวอร์เตอร์ขับเคลื่อนระบบปรับอากาศสำหรับรถไฟฟ้ารางเบาแพนโตกราฟสำหรับรถไฟฟ้ารางเบา ระบบจ่ายไฟฟ้าเสริมสำหรับรถไฟฟ้ารางเบา นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ยึดเหนี่ยวรางสำหรับรถไฟฟ้ารางเบาและหมอนคอนกรีตอัดแรงผสมยางพาราและว่างานวิจัยดังกล่าวจะช่วยเพิ่มบุคลากรที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญในด้านการวิจัยการออกแบบและพัฒนาชิ้นส่วนทางด้านระบบราง ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่เป็นจุดเริ่มต้นของการผลิตชิ้นส่วน ระบบรางภายในประเทศไทย โดยปัจจุบันมีโครงการรถไฟฟ้ารางเบาในต่างจังหวัดหลายเส้นทาง เช่นขอนแก่น เชียงใหม่ และภูเก็ต เป็นต้น รับความก้าวหน้าของโครงการนี้ถือเป็นก้าวย่างสำคัญ ในการพัฒนาด้านระบบขนส่งทางราง ที่ผลิตได้ภายในประเทศไทย ทดแทนการนำเข้าขบวนรถไฟ และอะไหล่จากต่างประเทศ และเป็นการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการในประเทศสามารถวิจัย พัฒนาและออกแบบการผลิตขบวนรถไฟฟ้า และชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆ ที่ใช้เทคโนโลยีระดับสูงได้เองภายในประเทศ และเพื่อรองรับความต้องการด้านการขนส่งทางรางในอนาคต ซึ่งผลของโครงการลักษณะนี้ หากเดินเครื่องเต็มสูบ นอกจากจะเป็นการพึ่งพาตนเองแล้ว ยังจะมีการสร้างงาน ส่งออกสร้างเม็ดเงินเข้าประเทศได้อย่างมหาศาลอีกด้วยครับ